สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับนี้นะคะ จาก RegentHome Car อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะคะ รถมือสองนะคะ RegentHome Car ราชพฤกษ์นะคะ วันนี้นะคะนี้จะมานำเสนอคันนี้เลยค่ะ เป็นกระบะนะคะ ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Hilux Revo นะคะ ก็คือเป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ รุ่น G ตัวนี้พิเศษเลยนะคะ เป็นตัวขับ สี่ นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ และก็จะเห็นได้ว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยยังเป็นหน้าธรรมดาอยู่นะคะสำหรับใครที่อยากได้หน้าล็อกโคทาง RegentHome Car นะคะ สามารถแปลงให้ได้นะคะ คันนี้อยากรู้ใช่ไหมคะว่าผ่อนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นิดๆนะคะ และก็ผ่อนได้สูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยนะคะ เครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์กับ RegentHome Car ได้เลยนะคะ ค่ะ เราไปดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้เขาก็จะให้มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่หน้านะคะ เป็นเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับ Revo นะคะ และก็ยังมาพร้อมไฟ Daylight นะคะ หรือว่าไฟ Daytime Running Light นั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างเขาก็ให้มาเป็นไฟตัดหมอกคู่หน้าเลยนะคะ นี่ก็เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ แต่ว่าขอบอกนิดนึงนะว่ายังเป็นสภาพสดๆอยู่นะคะนี่ยังไม่ได้ล้างเลยแต่ว่ารถสภาพดีมากๆ สีบอดี้ของเขานะคะก็เป็นตัวสีขาว ย้ำนะคะว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีเราจะมีการเก็บงานให้ก็คือขัดเคลือบสีแล้วก็คาสปานะคะ ค่ะเรามาดูด้านล้อกันบ้างดีกว่านะคะ ล้อของเขาเนี่ยก็เป็นล้อเดิมมากับตัวรถเลยนะเนี่ย แล้วก็ยางนะคะเป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ ดอกยางยังลึกแล้วก็ยังหนานะคะ ใช้งานได้อีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเลยนะ ค่ะ ส่วนด้านบนให้อะไรมาอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็นี่มีโลโก้ของ Hilux นะคะ สองจุดแปด แบบโครเมียมนะคะ ก็คือเขาเป็นรุ่นท็อปนั่นเองนะคะสำหรับ Revo คันนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มือจับเป็นระบบ keyless นะคะ นี่สามารถเปิดปิดประตูได้จากตรงนี้หรือว่ากุญแจได้เลย และก็ยังให้มาพร้อมสัญญาณการขโมยด้วยนะคะ อ่าด้านบนเห็นไหมคะว่าให้กันสาดมาครบเลยนะคะนี่ใครอยากได้ Revo คันนี้นะคะ สามารถติดต่อกับ RegentHome Car ได้เลยนะคะ ด้านล่างให้อะไรมาบ้างคะ ให้เป็นบันไดข้างมาด้วยนะคะสำหรับคันนี้ขับสี่นะ แล้วก็เหมาะสำหรับที่จะไปเที่ยวช่วงปีใหม่นี้ด้วยนะคะ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปของ สองจุดแปด นะคะ และก็เป็นตัวขับสี่ด้วยออโต้ด้วยนะคะคันนี้อ่ะ ถัดมาด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายเขาก็จะมีตัว สัญลักษณ์อยู่แล้วนะคะ เป็นตัวสี่คูณสี่ Diff Lock นะคะ ตัวนี้เป็นออโต้นะคะทุกคน ด้านหลัง ก็เป็นท้ายกระบะก็จะมีตัวโลโก้ของโตโยต้านะคะ แล้วก็เป็นตัว Hilux ตัว G นะคะ แล้วก็มี Revo ให้ด้วยนะคะ และก็ยังมีบันไดหลังนะคะ ตัวนี้มีกันชนหลังด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะพาไปดูนะคะ วิธีดูรถมือสองนะคะ ที่ใครๆก็สามารถดูได้นะ ด้านนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่เดิมแท้ไหมคะ ต้องดูจากตรงนี้นะคะ ว่ามีตัว สี่ แอล นะคะ นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะ หัวน็อตเนี่ยตรงท้ายด้านหลังเนี่ยไม่มีขยับเลยนะคะ หัวน็อตนี่คือเดิมแท้แน่นอนนะคะ ด้านนู้นนะคะก็จะเป็นตัว สี่ อาร์ นะคะนี่ยังอยู่ครบเลย รูกลมมากๆนะคะ แล้วก็หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ นี่นี่คือวิธีการดูรถเบื้องต้นนะคะ ของสำหรับการซื้อรถมือสองนะคะ ว่าโครงสร้างสภาพเดิมแท้ไหมนะคะ ก็ RegentHome Car นะคะ ก็รับประกันโครงสร้างหลักเช่นเดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำและก็ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะ นี่จะพาไปดูสภาพข้างในกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไงนะ เพราะว่า Revo คันนี้เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ ค่ะ เราเข้ามาดูข้างในกันแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็น สองจุดแปด รุ่น G ก็คือตัวท็อปนะคะ ต้องได้เบาะหนังแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ทุกคนไม่มีสภาพแบบคือแบบสวยจริง ๆนะคะ แล้วก็ด้านนู้นนะคะก็จะเห็นว่ามี มีคราบสีเหลืองๆอยู่นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นคราบครีมนะคะ แสดงว่ารถคันนี้เป็นกระบะที่ผู้หญิงใช้มานะคะ ก็นี่เท่าที่รูปดูนะคะเบาะก็คือเนียนอยู่นะ ไม่มียุบเลยเนี่ย ไม่มีย้วยด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ส่วนเบาะคนขับนะคะ ตัวนี้นะคะ แน่นอนว่าตัว G ต้องได้ปรับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ถึง หก ทิศทางเลยนะค่ะแล้วก็สภาพหนังสภาพหนังต่างๆ ภายในรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ้มหนังพวงมาลัยนะคะ ก็สภาพดีหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นหัวเกียร์นะคะ ตรงหุ้มหนังตรงนี้ก็สภาพปกตินะคะ ไม่มีชำรุดแล้วก็ไม่มีขาดด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันบ้างดีกว่านะคะอ่ะเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็นระบบ Push Start แล้วนะคะ ปรับเบาะได้ ส่วนเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์นะคะออโต้ Tiptronic อยู่แล้วนะคะ มีทั้ง manual mode แล้วก็ auto mode นะคะ แล้วก็ยังให้ Eco Mode ประหยัดพลังงานนะคะ Power Mode นะคะ เป็นการเพิ่มกำลังแรงงานนั่นเองนะคะอ่าส่วนหน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอเดิมจาก Toyota เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะ เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ ขนาดประมาณ หก นิ้วนะคะทุกคน ส่วนฝั่งด้านนี้เขาให้อะไรมาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปเนาะ ก็จะมีตัว cool box นะคะ ช่องเก็บความเย็นด้านข้างนะคะนี่ คอนโซลด้านหน้านี่ก็สภาพดีมากๆเลยนะคะ มีตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะคะ ตรงนี้ด้าน ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขนแมวนะคะ แต่ว่าถ้ามีเราจะมีการเก็บงานให้แน่นอนนะคะ ทุกคน ส่วนด้านหน้าของนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวพวงมาลัยนะคะ Power Multi Function นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะก็ยังให้ระบบนำทาง Navigator มาด้วยนะคะ ถือว่าเป็นตัว Top Option เลยนะคะ ก็ด้านล่างเนี่ยแอร์ของเขาก็จะเป็นตัวแอร์แบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้ให้ตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วก็ปรับทิศทางของแอร์นะคะ มีไล่ฝ้าหน้าแล้วก็ไล่ฝ้าหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีระบบออโต้นะคะด้านนี้ค่ะ ด้านล่างเขาก็จะให้มาพร้อมนะคะ ระบบกันไถลนะคะ แล้วก็ระบบบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ยังให้ระบบ idling stop มาด้วยนะคะ และก็นี่นะคะจะเป็นตัวนะคะปุ่มอัตโนมัตินะคะ ตัว โฟร์ wheel ขับ สี่ นะคะนี่ ตัวด้านบนนะคะก็จะเป็นตัวนะคะ โฟร์ wheel ขับ สี่ นะคะ สามารถเลือกใช้โหมดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว High โฟร์ wheel หรือว่า Low โฟร์ wheel นั่นเองนะคะ ใช้เลยใช้เมื่อเกิดรถตกหลุมนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวนี้จะพาไปดูนะคะ สภาพด้านหลังนะคะ ว่าจะเป็นยังไงขอย้ำนะคะว่าเป็นรถสภาพก่อนการบำรุง ใครอยากดูคลิปนี้หลังการบำรุงให้กดติดตาม RegentHome Car ไว้ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ส่วนสภาพเบาะด้านหลังนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกับเบาะข้างหน้านะคะ ทุกคนแล้วก็จะมี ISOFIX นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ แล้วก็มีที่พักแขนด้านหลังให้ด้วยนะคะ นี่สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง ใบเลยนะคะ มีเข็มขัดนิรภัยนะคะ หมอนรองคอครบเลย แล้วก็ที่สำคัญมีแอร์หลังด้วยนะคะ ค่ะสำหรับทุกคนคงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าตัวท็อปเนี่ยให้อะไรแตกต่างจากตัว E และก็ตัว E plus บ้างนะคะ แตกต่างก็จะมีตัวตัว G นะคะ ตัวท็อปจะได้เป็นตัวระบบนำทาง Navigator มานะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังอ่าแล้วระบบเบาะเนี่ยก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะคะอ่า ถ้าถามความรู้สึกตอนนี้นะคะ เวลาที่นั่งเนี่ยกระบะนะคะถือว่า นั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ ไม่อึดอัดแล้วก็ไม่คับแคบด้วยนะคะ สามารถยืดขาได้นะคะ ช่องว่างระหว่างด้านล่างนะคะ ก็ไม่แคบจนเกินไป แล้วก็ช่องว่างระหว่างบนศีรษะของเรานะคะ ก็ไม่ชนกับฝาผนังด้านบนนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้ก็เป็นสภาพก่อนการบำรุงนะคะ อาจจะมีฝุ่นนิดๆนะคะ แต่ว่าหลังจากจบคลิปนี้ นี้จะพาน้องคันนี้นะคะ ไปขัด ขัดสีฉวีวรรณให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ให้ระบบความปลอดภัยนะคะ มีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ โฟร์ wheel ขับ สี่ ด้วยนะคะ ออโต้นะคะ ทุกคนค่ะ และก็มีถุงลมนิรภัยแล้วก็ถือหรือว่า Airbag เนี่ยทั้งหมด แปด ใบเลยนะคะ ถือว่าให้มาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีรอยนะคะ marking นะคะ ตรงห้องเครื่องด้านหน้านะคะ แปลว่านะคะ Revo คันนี้ผ่านการตรวจสอบสภาพจากศูนย์มาแล้วนะคะ แปลว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ คิว ซี จากศูนย์ โตโยต้าเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เรารถเข้ามาก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ถ่ายของเหลวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะก็สภาพดีนะคะ เป็นของ B-Quik นะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะคะตัวนี้ แล้วก็รถของ RegentHome Car นะคะ มีประวัติศูนย์ครบทุกคันนะคะ เข้าศูนย์ตามระยะนะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ อ่ะด้านบนนะคะ เป็นฝาฉนวนกันความร้อนนะคะ สภาพไม่เปื่อยนะคะเนี่ยคือสภาพดีมากๆเลยนะคะ รูกลมต่างๆ ก็ยังอยู่ครบเลยนะคะนี่ รอนฝากระโปรงไม่มีปูดเบี้ยวนะคะ ทุกอย่างเดิมแท้หมดนะคะ อาจจะมีรอยฝุ่นนิดๆคราบสกปรกนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะหัวน็อตนะคะ ตรงด้านนู้นนะคะ หัวน็อตเดิมแท้นะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะเนี่ยไม่มีการแกะไม่มีรอยเกาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายหรือแก้มขวานะคะ และก็ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นเพจนะคะ ทุกคนแผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยไม่มี สภาพการถอดหรือการแกะเลยนะคะ ไม่มีคราบใดๆทั้งสิ้นนะคะคานด้านหน้านะคะ ก็สภาพเดิมนะคะ ไม่มีการตัดต่อคัสซีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ รถของเรามีประวัติศูนย์ครบทุกคันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญผ่านการตรวจ inspection ด้วยนะคะ รถของ RegentHome Car นะคะ ผ่านการตรวจ inspection ทุกคันเลยนะคะ ตรวจทั้งของขายดีแล้วก็ของวันทูคานะคะ สามารถขอไฟล์จากทีมงานของ RegentHome Car ได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ก็ Revo คันนี้นะคะ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ เป็นตัวท็อปของ สองจุดแปด รุ่น G ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นตัว โฟร์ wheel Auto นะคะ ขับสี่นั่นเองนะคะ ทุกคนถือว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นส่งท้ายปีนี้นะคะ ก็รับรับส่วนลดมูลค่าถึง สองหมื่น บาททุกคันเลยนะคะ แถมฟรีประกันเกียร์ อี ซี ยู สอง ปีหรือ สองหมื่น โลเลยนะคะ ใครสนใจ Revo คันนี้ติดต่อสอบถามกันมาได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ